ไปเยาวราชกันนะ หัวลูกฉันก็เจิงหมดเลย <laughs> บาทรถกระติดคือกันตัวเนาะ <laughs> เด็กๆหัวปิว <laughs> นี่สองสาวมาได้นี้ สองสาวได้นี้ อ่าลองชิมดูซิเป็นยังไงที่เยาวราชเนี่ยกรอบเหมือนใน คลิปไหมอุ้ยเป็นไง เป็นไง แต่ไม่น่าเป็นไงบ้าง
กรอบจริง
กรอบจริงไหมเออสมกับคำล่ำลือ
อร่อย
ไปต่อ ดูกินใหญ่เลยกินใหญ่เลย <laughs> เต็มปากเลยนะ มันหวานไหมมันหวานเหมือนผลไม้ไหม
หวานมันคือน้ำตาลนะ
เหรอ ไหนนี่ เออ
เปลือกมันคือน้ำตาล
เหรอ มายาเป็นไงมั่งรสชาติ
อร่อย
เออสมราคาเขาเนาะ เออ มาละแปดสิบนะพี่น้อง
มันทำยากไง
เออ ที่เยาวราชกันนะคะ อันนี้เกาลักร้านชื่อหยกหยก อย่างนี้เลยเมื่อกี้ชิมอร่อยมากหวานมัน เพื่อนๆพี่กัดมาทางนี้นะ ไปแล้วไปต่อก่อน วันนี้ก็มาเยาวราชกันนะคะ ครอบครัวมาทานอาหารเดินซื้ออะไรกินกัน มาย่านำเที่ยว ลงทุเรียนด้วย หืมกลิ่นทุเรียนหอมน้ำส้มคั้นสดเลยไงพี่เนี่ย ส้มคั้นสดเลย อันนี้ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ร้านเกี๊ยวเยาวราช อือหือดูเดี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดหมดเนี่ย อันนี้ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะเนี่ย แล้วดูก่อน ก๋วยเตี๋ยวหลอดจริงๆด้วย ก๋วยเตี๋ยวหลอด แต่ไม่น่าเขาเคยมากินร้านนี้แล้ว เนี่ย เดินโต้รุ่งโหคนแน่นมากช่วงนี้ช่วงนี้ร้านช่วงนี้คนแน่นมากเลย เข้าถึงรังนกร้านนี้ก็มี น่ากินมากเลยพี่น้องเออน่ากินมาก ซอยนี้คนเยอะมาก นางเจอก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วนางจะกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้เอาเอากี่คนนั่งเร็วๆนี่เรามากินร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้นะ กับมาย่า ยำปลาหมึก เราสั่งหมี่ขาวหมี่เหลืองแล้วก็เส้นเล็กไป เป็ดทั้งนั้นเลยแล้วเขาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่เนาะ เราจะดูหน้าตาเป็นยังไงนะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวเป็ดเยาวราชเปิดเปิด น้ำซามินาเขา มาย่า มาแล้วอันนี้ของฉันสั่งเส้นหมี่ไปแล้วสั่งเส้นหมี่แล้วก็เส้นเล็ก เส้นหมี่เส้นเล็กเส้นเล็กของเขาเหนียวนุ่ม แล้วก็มีมีเหลือง แล้วมีเหลืองกำลังจะมานะ มีเหลืองมาแล้ว นี่เราสั่งเกาเหลา มีไส้กรอบด้วย ไส้เป็ดกรอบอืม ไส้แก้วเขาเรียกเดี๋ยวมาปรุงกันนะจ๊ะ นี่ต้องอย่างนี้พริก แล้วก็นี่พริก คั่วพริกผัดด้วยโอ้ เลือด ไปกินเลือดก่อนละเด้อ อืมเลือดอร่อย อืม ปรุงเยอะก็อร่อยแล้ว ไม่อย่างว่าตัง น้ำตาล เสียงเครื่องแอร์ดัง ซาบิน่าที่นั่น เกาเหลา เกาเหลากับเส้นหมี่ ก็จะกินเนื้อนี่แหละตอนไม่ได้ผัก น้อยมหัศจรรย์กินชามที่สองเด้อแซ่บไม่แซ่บการันตี หนึ่งชามแรกของนางนี่ชามสองบะหมี่เหลือง คนนี้ก็ชามสอง ปาติโท คนละสองสามสองสามสองสามคนหกสาม เดี๋ยวจะลองสั่งไส้แก้วมากิน ไส้แก้วเป็ด เราลองสั่งไส้ลวกจิ้มมาไส้แก้ว ไส้เป็ดนี่แหละจ้ะเพราะเขาสะอาดและกรอบดีสะอาดและกรอบมาก กำลังลวกมาแล้ว ไส้มาแล้วนะจ๊ะอืม ไส้แก้วดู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 พี่น้องจ๋า อืมไส้แก้วไส้เป็ด มีเลือดมาด้วย นี่ดูน้ำจิ้มเขาน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะ ดูจิ้มให้เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งใส่ หากินยากเลย อืมกรอบ อร่อยมากเลย อืม ไส้กรอบ กรอบมาก ชื่ออะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวไปเยาวราช
แล้ว ชื่อชื่อก๋วยเตี๋ยวเป็ดเยาวราชมีที่เดียวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อมีที่เดียวเจอถ้าเจอน้องถักเปียคนนี้เนี่ยเข้ามาเลยเนาะอยู่ที่เยาวราชนะ มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันในเรื่องการครอบครัวมายา มากินเยาวราช อืม เอ็ม เอ็นไส้แก้ว ไส้แก้วเห็ดที่ดี สะอาด กรอบกรุบกรุบกรุบ คลิปนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าไปเจอกันอยู่ใส่ ร้านหนังเลยผ้าไปจ้ะ กดติดตามตอนต่อไปสวัสดีจ้า